ก็ดีบ้า
เย่เย่อ้าวล่วงล่วงล่วง
เว้ย ปึ๊บ
อ้าโอ้โหโดนตายล่วง
เอา
ฉันทำเสียงแบบเอออะไรนะเกสทำไมไม่มีคะแนนวะเนี่ย
แต่นี้เหรอโอเมนชั่นเนี่ยนะ
เนี่ยไม่ใช่เนี่ยด่านเนี้ยด่านเนี้ยเนี่ยที่เลือกเนี่ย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 
พีระมิดเหรอ
เออ อ่ะแยกกันอยู่แยกกันอยู่ทุกคนอยากเอาด่าน
เนี่ยนะ
ครูมา
ไหนแยกกันอยู่ปะ
เออ
มาอยู่
เออไอมาเล่นด่านไททานิก
โหวต โหวตโหวตเย
เอาไททานิกไม่ได้อ่ะ
ได้ไหนวะ
้
ได้ไหนอะ
เอาโอ
เย้
เย
เมนชั่น
้
มีระบบประชาธิปไตย
ระบบประชาธิปไตย พี่กิจจะเอามาเอาน้ำมาเหนือกผมไม่ได้ผมไม่ให้
โอ้จะเอาน้ำอ่ะ
น้ำมาเหนือก
น้ำมันเหนือก
อืม
อืม
และดูเพลงโคตรชิวอ่ะ
ถูกแต่ว่าเล่นแล้วเนี่ยไม่ชิลเลย เดี๋ยวใครกด
ไม่บอก
โอ้โหโหโห
ใครไปวางอะไรตรงนั้นวะน่ะ
ปาปาปา
ไปเลย เย้
กิ๊บไปเลยกิ๊บไปเลยเออไปเลยไปเลย โอเค
โอ้เหนียวเหนียวติด
เนี่ย
เดี๋ยวผมอยู่คนเดียว
ใช
ดึงคร่
ส้มูตำสไตล์
โดนหนีบตายนะ
ทำไมครูลอยได้
ต้องโดดก่อนแล้วฮะ
เฮ้ยคุณครูเอาแล้ว
เย
no winner
้ รอดแล้ว
เอาแล้วไม่มี คะแนน
easy point
ได้สักทีกว่าจะได้
ไม่ได้เว้ย
ว้ายใครวะ
<laughs>
เขาเอง
นี่
<coughs> อืมเขาเองอ่ะ
นี่แน่ มันวางไม่ได้โอ้จะวาง
หมันไส้
รอขึ้นอย่างเดียวสัมภเวสีคืนชีพ
โอเคเราไปขึ้นไปแค่เมื่อ
ฮึบ อ้าอ้า
อ้าว
เฮ้ย
รอดรอดรอด
โดนดูดวิญญาณโดนดูดวิญญาณอยู่
ดูดวิญญาณฉันไป ดูดวิญญาณฉันเลยเอาคุณกิฟต์ไหวเปล่า
ดูดวิญญาณอยู่
กิฟกิ
พยายามเข้า
ฟ
ไม่เราจะไม่ยอมให้ทุกคนได้คะแนน
เจบุรี เจ
บี
กิฟ
ไปเยอะ
โดดเลยเออ
ดูดวิญญาณฉันไป
เย้
เอ้
อ้า
ยเดี๋ยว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 
เกือบโดนดูดแล้วไง
เกือบ เกือบ
อีกนิดเดียวเท่านั้น
เอ้ยกล้ามเนื้อ เอาน้ำพุ่งปี๊ดขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวต้องวางข้างๆข้างๆ
นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
โอเค
ที่ว่าคงจะไม่ได้ไฟแงโร่หรอกเพราะว่ามันติดไม้ข้างบน
อ๋อ
เอาเขาไปตรงนั้นนะโอ้
ชิบ โอ้ย
อ้าวใครตาย
ดูดวิญญาณพี่กินโดนดูดวิญญาณ
พี่กิต
พี่กิตตายแล้ว
พี่กิต กิฟอีกทีนึงกิฟ จ้ะ
ดูดวิญญาณ โอ้โห
ไป
วิญญาณ
เกือบโดนทับตาย
กิ
ฉันไป
ฟ
ยาวไป
เอา
ลงมาลงมาจะลิฟต์
ลงมาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่ง
กิฟกิฟกิฟ
ไปเลยไปเลย เฮ้ยอ่ะ
เอาขึ้นไปได้
โอ้ย
รอดต้องรอด
เฮ้ย
พี่เกียมต้องรอดกระป๋อมต้องรอด
กระป๋องรอด
เกี่ยว
ร่วง
รอดได้ยังไงเกมนี้รอดได้ยังไง
อะไร
โอ้โหสุดยอดเธอเหนียวรอดจากน้ำมาเหนือกมาได้
เอ้ ย
สุดยอดโคตรมหาแถบ
พี่กิตตายเพราะกางเกงเลย
อืม เอา ดู
อาหารปลาซากุระ
อืม
รักน้ำรักปลาต้องซากุระ
อืม
โหจะเดินได้เด้อ
มาแหละจังสันแหละคุณครู
เดี๋ยว
โอ้โห
อืม ไปไม่ถูกเลยคราวนี้
ใครเผลอล่วงบอกด้วยนะจองวัดไปด้วย
ลองวัดได้เลย
อย่าเลย
เอา
คุณครูโดนอะไรอ่ะ
ปลาหมอตายเพราะปาก
โดนอาหารแมว เอื้อเอื้อเอื้อเออ
ตายเพราะของตัวเองเนี่ยนะ
อื
เก็บโดนหาตูด
ม
เกบุรีเหลือเธอคนเดียวแล้วจะรอดไหมมาแล้วเลื่อยสังหาร
อ้าว ไว้ไว้ไว้
เลื่อยโคตรโหดอ่ะ
โอ้โห
เออเลื่อยสังหารน่ะ
เลื่อยสังหารน่ะ
ไปเลยกิ๊บไปเลยอ้า
โดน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 
เอ้ยเอ้ยรอดรอดโอ้โหโดนตุยตูด
โดนตุ๋ยตูดแล้วก็ยังใจ
โอ้โหโคตรโหดโอ้โห เออ
เอาเขาไม่ได้คะแนนอยู่คนเดียว
ไม่เป็นไรนะพี่กิตไม่เป็นไรนะโอนะโอนะ
โอ้นะเอาไปหมดเลยแล้วเราจะเอาอะไร
อืม
นี่เลยเราโหด
อืม
เบียดเบียนมนุษย์โลกดีนัก
ตรงนั้นไม่เครื่องขึ้นแล้วตรงนั้นนะ
เบียดเบียนมนุษย์โลกดีนัก
นี่ไง
อุ้ยอุ้ย อย่าเข้าข้างในนะต้องเข้าข้างบนนะ
เฮ้ย
เอาแล้ว
ประตู
โอ้ย
อุ้ยหัวเราเสียวเสียว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ย
โอ้ยความน่ากลัวความน่ากลัวมีอยู่จริง
โดนหางม้ายิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ระวัง
ความน่ากลัวมันอยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
ความน่ากลัวมีอยู่จริง
กิฟ
ยิบแล้วแล้ว
กิฟกิฟกิ
เย้
ฟเย
อย่าเอาฉันไป้ อย่า
รอดเว้ย
เย้
โอ
นึกว่าจะไม่รอด
้
โอ้โอ้
แล้วทำไมเราไม่รอดแล้วรอบเนี้ย
เหนื่อยเลย นี่แหละ อืม
โอ้
จงเรียนรู้แล้วปล่อยมันไป
ตายค่ะ ไปแล้วครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาพี่กิต
กูให้กูเข้าเถอะโอ้
รีบเหรอ
กูเข้าก็ไม่ได้
ช้าๆได้ปลาเล่มงามพี่กิต
ช้าได้พาเล่มงาม
ไม่ศพม้าเอือ ลงมานอนละ
ว้าว
เอ้า
เบรกไม่ทันใครมันทำน้ำทางไหลอะไรอย่างงี้เนี่ย
ทำน้ำไหล
เกตลงหัว
ถามเดินทางไหล
เอาเกต
เอ้าน่ะโดนที่เดียวกับพี่เลย
เหลืออยู่คนเดียวประชากรรอดชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันแกว่งกลับมาเกตไปมะ
หาย มีการมาจุ๊บกันด้วยนะโคตรเก๋
โคตรเก๋ ตามสไตล์ซื่อ
ต้องรอดไปให้ได้
เอาตอนนี้เหลือตามสไตล์ตามสไตล์ไปเลยไปเลยเดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะเดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะตามสไตล์อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยประตู ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
เฮ้ยแต่เขารอดได้
ไป
เอา
ประตูเปิด
ไปไป
โอ้เหนียวติดน้ำเหนียว
อ่ามารวมกันอยู่ตรงนี้
ตุยตุย ตุยกันอยู่ตรงนี้
ทำไมทุกคนมากองรวมกันเป็นศพเดียว
ถูก
แล้วทำไมเราไม่ได้คนเดียว
<laughs>
รู้สึกเศร้าใจ นี่เนี่ยเอางี้เลยไหมโหด
อืม
อ่ะ ไม่ต้องไป
เดี๋ยวนะคุณกิ๊ฟจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวคลิปมันจะไม่มีที่ไป
เออ
เออโอเคหน่อยโอเคหน่อย
ใจมาหน่อยใจมาหน่อย
มามามา
ว้าย ว้าย ว้าย
ตายเลยพี่เกสตายอนาถมาก
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยย่า
มาเอาคุณครู
ไปทำไม
ข้างบนเขาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
พยายาม ใช่ พยายามเข้า
โอ้โห ทำไมมันดูยากอ่ะ
กูครับ
อ่า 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 อ่า
เฮ้ยคุณครูรอด
เย้
เอ๊ จับมือแกบุรีตอง
เย้เย้
ทำไมวันรอบนี้พี่ไม่ได้คะแนนเลยวะกูจะบ้าตาย เอา
พี่บ้าเอ้ย
ไม่ครับ
มัน ไล่ระเบิดวางแม่งลงประตูเลย
เย้
คราว
อ้าวเกต
กำ
เฮ้ยเกมตายที่เดิมเลยสตอม
ต้องโดดข้ามไปโดดข้ามไป ต้องยืนบนน้ำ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 
เฮ้ ย
ไม่ยืนบนน้ำยืนบนน้ำได้ ยืนบนน้ำ
เฮ้ยเอ้า
โอ้เออ
เอ้านิดเดียวเอง
คิว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เย
โอ้โห
ยครูได้เหรียญด้วย
้
ได้เหรียญด้วยชนะ
ได้เหรียญเอากูชนะเลย
ครูชนะ
โอ้โห
เลย
ปะ
โอ้โห
เอายังไม่ใช่อ๋อชนะเลย
โอ้โห
โอ้โห
เย้ชนะเป็นครั้งแรกน้ำตาไหลต้องกราบเคารพคุณพ่อคุณแม่อย่างงาม
เย้
กลับอะไรนะ
กับพ่อกับแม่
ต้องกราบเคารพคุณพ่อคุณแม่อย่างงามที่เลี้ยงดูผมมาให้ผมเกิดเติบใหญ่
หมายผมเกิดเติบใหญ่แล้ว และดูดีใจ
ซาบซึ้งในบุญคุณ
นี่แน่
ไปอันนี้ใครอยากเล่นด่านไหนไปเลือกเลยค่ะ
ได้ไหนคะ
เออ มีด่านพีระมิดด้วยว่ะมีแมวด้วย
ผมเลือกด่านนี้ Home Farming
เย่
โหวต 1 2 3
มา อ้าวหายไปหนึ่งอ้าวพีระมิดอด อ้าว
เย้
อ้าว
เย้ด่านนี้เฉย
ด่านอะไรวะเนี่ย
ด่านตามสายพานนะเห็นไหม
ด่านเนี้ยสนุก
หนุกจริง
ยอดหญิงกระเทียมทอง
ฮะ
ฟังเด็ฟังไง
พวกนี้จะวิ่งตามสายพานนะไอ้กองกรีมเหลี่ยมเนี่ย จะวิ่งไปเรื่อยครับ
โอ้
อ๋อ
โอ้
เอ้าชิบหาย
ลาก่อยลาก่อยพี่เกดลาก่อย
วิ่งตามสายพาน
ใช่แล้วเส้นชัยอยู่ข้างบนสุดอันบนสุดนะฮะ
เออ
เนี่ยเหรอคะ
ใช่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 
เอาเอาเอา
เฮ้
เอาเอาเอา
ย
เอา
ไปเลยไปเลยไปเลยพ่อหนุ่ม
อุ้ย
เกมที่ลำบากเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
แต่นี้ต้องใจเย็นนะใจร้อนแล้วจะหล่นนะ
ใจร้อนแล้วจะหล่นเลย
แต่ต้องใจเย็นต้องใจเย็นรอ
เออเออ
จังหวะสวนดีกว่ารอจังหวะสวนดีกว่า
เออ
เออ
เรียกเรียกรอเรียกรอเรียกรอคุณเรียกรอมา
เออ เออ เออเออเออเอ
เย้
เย้
เอ
เอออย่างนั้น
เย
โอ้อย่างนี้นี่เอง
้
ไอคนเคยเล่นนะไม่ได้คะแนน
นัก
ได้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 
รู้เทนนิสไปกิน แล้วก่อนขึ้นตรงนั้นยังไง ตรงนี้ไม่รอดแล้วครับเนี่ยจบแล้วฮะทางขึ้นก็จบแล้วเนี่ย เอื้อตูดม้าแตก
เออ
เอื้อตูดไก่
เกมบุรีรอดไหมเกมบุรีรอดไหมเออ
เอื้อตูด
ที่เดียวกันหมดทุกคนเลย
ตายตาย
ใครวางตรงนี้
ใครก็ไม่รู้
No winner no point
ใครวางวะแย่
นี่เดี๋ยววางนี้ อุ้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเอาไปติดกับอีเหลืองๆมันจะวนไปด้วยนะ
ทำไมเขาวางไม่ได้อ่ะ
นั่นแหละ
นี่วางที่ไหนไม่ได้เลยแล้วให้กูเลือกทำมาทำไมเนี่ย
โอ้ย
อ้าว
พี่เกตไปก่อนเลย
ทำไมเกตรีบ เย้เรา อู้เหนียวอู้เหนียวอู้เหนียว
เราเอาไหนดีเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยว
ตายเลย
แต่ละน่ากลัวนั้นเลยคุณครู
เอานี้แล้วกันเอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้แล้วกัน
อ้าว แล้วคุณครูมาเกาะขาเราทำไม
เราไม่ได้เกาะเว้ยเราแค่ดึงลงเหว ดึงไปด้วยกัน
อุ้ยอ้าว
เออ
เฮ้ยเอ้ยนี่มีที่นั่ง
โอเค
อ้าวคุณครูรีบเหรอ
เออบ้าเอาแม่ นี่ไงโดนน้ำไฟไปนี่ไงดูเปลวไฟอะไรกัน เออ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยตาย
โอ้พี่กิตผ่าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณกิฟสู้สู้คุณกิฟสู้ตายคุณกิฟไว้ลายขี่กวางชนตู้
เออ
เย่เย่อ้าวล่วงล่วงล่วง
เว้ย ปึ๊บปึ๊บ
อ้าวโหโดนตายล่วง
เอา เอา
ฉันทำเสียงแบบเออ เออนะเกสทำไมไม่มีคะแนนวะเนี่ย
เออ
มา โอ้ยนี่ต้นไม้นี่เพลวิสซอมบี้
I let a flower
นี่เพลวิสซอมบี้นี่
อืม
ปักกะดกกะดา
อ้า
เอา
อ้าอ้า
รู้สึก
เหลืออยู่สองคนคืออะไร
น่ากลัว
โชคดีนะจ๊ะสาวๆ
ว้ายว้าย ว้าย แต่กลับขึ้นมาไม่ได้
เอาล่วง ตายยกคณะ
ตายยกคณะครับ
เออ
เออไม่มีคะแนนนะ
อืม
เอายิงหน่อยดิยิงหน่อยดิ ยิงนี้ต่อ
เอาอีนี่ออกไป เอ้า
เฮ้ยเราอะไรเนี่ยเข้าเวิร์บ
อ้า อ้า
เฮ้ยได้ไงอะ
คืออะไรอ่ะโคตรโกง คืออะไรอ่ะ
คือวาร์ป
อะไรหรอ
มันคือว้าว
ไอ้มึงอ่านเข้าวาร์ปเหรอ
มันได้ไหมล่ะ
โอ้เซ็งนี่วางนี้เลยมันได้
อืมอืม อืมอืม
กิฟ
เฮ้ย โอ้เย่
ยา
โอ๊ย
อ้าว
เงา
ไปยาวเลย
กิฟเหรียญเหรียญกิฟ
เก็บยังไงอะ
ตอนนี้เอา
กระโดดใส่เลย
เดินชนก็ได้ครับ แต่ไม่เป็นไรฮะเอาชนะก่อน
<coughs> ใช่
เมื่อกี้ตกลงมาตายแบบอนาถมากบานบุรีเลย
เรานี่แบบชิล
เออ
วันนี้อากาศช่างสดใส
เหรอควรจะออกไปเล่นนอกบ้านไหม
อ้าวสวัสดีพี่กิต
สวัสดีครับ โดดขึ้นมา
แง่
นี่
แบ่แบ่
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ไม่
เฮ้ย
ได้เหรียญเฉย เอา
อืม
วางไหนดีนะ จำ
อืม
เฮ้ยเอาเข้าก่อนแมว ออกไหนเนี่ยโอ้ย ทำไมคนอื่นเขา ทำไมคนอื่น
เฮ้ย
เย้
เสียได้2 เหรียญน่ะ
โอ้โหเลิศมากอ่ะ
เออเอาเหรียญไม่ทันน่ะ
เดี๋ยวพี่เกสอยู่คนเดียว
อุ้ยอุ้ย้
โอ ย
ได้สอง
จากที่ลองโหลแซงขึ้นมาที่หนึ่งเลย
แน่นอนฮะ <coughs>
อืม ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยล่วงเอือ
กลับมาที่เดิม กลับมากลับมา
เออพี่กิตตาย พี่เกสรอดและเกมบุรีก็รอดแหละเออ
เย้ ชนะ
อ่า
ตะกี้ชนะแล้ว
เลย
โอ้ เอา
โอ๊ยทำไม
เอากิฟกิฟกิฟทำอะไรอ่ะ
เย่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 เลยนะ
กระโดดกระโดดกระโดด
เออน่ารักอ่ะ อีกรอบหนึ่งแล้วกันรอบสุดท้ายนะคะ
โอเค
โอเคมา
ไป
ด้านไหนคะ
แต่แมวอ่ะ
พีระมิดเหรอ
พีระมิดพีระมิดพีระมิด
เย่
พีระมิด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 
พีระมิดเย่เย่เย่ เย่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 
พีระ
ปะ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 พีระมิดกัน
เย่
พีระมิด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 
ไปพีระมิดกัน
พีระมิดแล้วพี่เกสไปไอเบเกอร์
นี่อันนี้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 
<laughs>
เฮ้ยได้ไงอยู่
โอ๊
เอ้าเวรกรรม
ยโลกไม่ยุติธรรม
โลกนี้ไม่ช่างโหดร้าย
นี่ด่าอะไรอ่ะ
โอ้ย
ประชาธิปไตยคืออะไร
โอ้ย
แล้วเส้นไทยอยู่ไหน
นู่นทางขวานู่น เอางั้นเลยเหรอ เด้ง
เฮ้ยแมปน่ารักเนี่ย
ระวังนะระวังเอาน้ำแข็งตกใส่หัวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอะเบอะ
ว้า
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
เย่
เราเหรียญน่ะ
เออ
เอ้า
อดเลย
เอาชนะเลย
อืม
ลืมกดชิปกระโดดไม่ถึงเลย
ไหนนะ มันหายไง น้ำพุ่ง
น้ำพุ่ง
อืม
แล้วดูเกมบุรีทำ อ๋อทำอะไรย้อนสอนนะ
จะเอาจะขึ้นไปเอาเหรียญ
น้ำพุ่งปี๊ด หนี
ไปเลยสหายครับ
ว้าย
น้ำแข็งออกไป
ว้าย
เอา
โดนใบพัดปั่น
ว้ายคุณครู ว้ายกินเอาไปแล้วอ่ะ
เกมบุรีวางแผน
เราขโมยเหรียญโดนย้อน
อะไรเนี่ยทำอะไร
ชนะตรงนี้ได้ไหม
หนูตาย ได้เหรียญ โคตรโกรโป
กโรโปร
อ้าว นี่ครับวางโหดวางตรงนี้เลย
อืม
โกโปโกโป
เดี๋ยววาง โอ้โห
จึ๊บ ไว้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  ตายอ่ะ
เรามีว้าคุณครู
คุณครูไปเร็วไป
คุณครู
เออ
คุณครู โอ้คุณครูนะดู
โอ๊ย
โดนซ้ำเติม
โดนแถบพิกิตอะไร
โดนแถบพี่ทั้งสองอันเลยเหรอ อืม
อืม
มี warp มี warp มี warp แต่เราจะไม่ไป warp ฮะเราจะมาธรรมดา
โอ๊ย กิฟ
อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
เอ้า
เย่ เย่
อ้าว
กิจนะเลยค่ะ
อ้าวพี่กิชนะเลย
อันติเมต
ฮอ
มาหมวกแดงไม่ใช่ต้อยหมวกแดงนะ
เย่
เย่
เย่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 
เย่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 
เย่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 
Yeah
คุณครูปิด
เย่
yeah
เลยวันนี้
เอาละครับก็สำหรับวันนี้เราก็เฮฮากันมามากพอแล้วนะครับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าบ๊ายบาย
เอ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย
อัน
่
ยังฮาเซโยบ๊ายบาย
เย้บ๊ายบาย
เย่
อู้
空っぽな世界の中全て壊れちゃってもねえねえ。